แล้วก็การขุดบ่อน้ำ การปลูกต้นไม้เหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนนะ ในนี้เราไม่พูดถึงแล้วจนในหลวงออกมาสอน จนรัฐบาลชวนปลูก ความจริงพระนี่น่าจะสอน ที่ท่านเห็นหลักแดงๆที่อาตมาตอกไว้มีแต่ต้นยางเกือบหมื่นต้น ไม่ใช่ชาวบ้านไปเพาะนะอันนี้ พระเนรเนี่ยพวกอาตมาเนี่ยเหมารถไปถอนเอาอยู่ในดงในภูเขา ซื้อถุงเอาเองพระเนรกรอกถุงแล้วก็เลี้ยงไว้เป็นปียาวขนาดนี้ ปลูกเพื่อจะแทรกแซง ขบวนการของเต็งรังเพื่อว่าจะมีต้นยาง ท่านทั้งหลายมองไปสิรอบๆเนี่ยจนสุดลูกหูลูกตาจะไม่เคยพบต้นยางที่นี่ จะลองดูเผื่อว่ามันจะมีชีวิตอยู่ได้ ปรากฏว่ามันตายเกือบหมด วันนี้เทวดาเกิดขึ้นพากันคิด เอาขวด ใส่น้ำเนี่ยขวดยางเนี่ยเอาหัวมันปักลงเป็นแนวคิดที่ดีมากช่วยต่ออายุอาตมาหมดอะไรแล้วนะเนี่ย หมดแรงที่พาพระเนรทำ พี่น้องชาวบ้านกุจานมาปลูกช่วยหลายวันพี่น้องมาจากนครปฐมมานอนช่วยปลูก แต่วันนี้มันจะพากันตายหมดแล้วมันดินไม่ดี ดินไม่ดี วันนี้ คนฉลาดคิดขึ้นมาได้นี่จะได้บุญมากนะเนี่ย เทวดาไปถามพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนธรรมดานะเทวดาไปถาม สังยุตตนิกายสักขาทาวัค เทวสังยุตเล่มที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกหน้าสี่สิบหกไปเปิดดูสั้นๆเทวดาไปถาม ภันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ คนในโลกนี้เขาจะทำบุญอย่างไร จึงชื่อว่า ได้บุญมาก ได้บุญตลอดกาลได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน เขาจะทำอย่างไรจึงชื่อว่าเป็นผู้มีศีลตั้งมั่นอยู่ในธรรม เขาจะทำอย่างไรชื่อว่าไปสวรรค์อย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าว่าคนในโลกนี้ปลูกต้นไม้ ปลูกป่าสร้างอาราม รักษาแหล่งน้ำให้แหล่งน้ำเป็นทานทำสะพานในที่กันดารลำบาก ทำที่ให้คนพักพาอาศัย ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน พูดเป็นภาษาบาลีหน่อยก็ได้ถ้าพูดแต่ภาษาไทยจะหาว่าว่าเอาเอง เทวดาไปถามพระพุทธเจ้าก็ตอบให้เขาเห็นชัดว่าอารามโรปาวนโรปาเยชนาเสตุกรกาปะปัญจอุทปานันจะเยททันติอุปสยัง เตสังรัตโตจะทิวาจะสทาปุญญังปวัตติธรรมัทธาสีรสัมปันนาเยชนาสกคามิโน วนะแปลว่าป่า โรปาแปลว่าปลูก ผู้ใดปลูกป่า วนะโรปา อารามโรปาผู้ใดปลูกสวนป่าอารามแปลว่าสวนป่า สร้างรักษาคุ้มครองแหล่งน้ำ สภาพแวดล้อมดีงามสร้างสะพานในที่กันดารลำบาก หลังจากนั้นก็สร้างที่พักอาศัยอย่างที่พ่อใหญ่ปิชาพาพี่น้องชาวเมืองอุบลมาสร้างนั่นที่พัก เตสังรัตโตจะทิวาจะสทาปุญญังปวัตติ เขาจะเจริญด้วยบุญทั้งกลางวันกลางคืนรัตโตจะทิวาจะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนสทาทุกเมื่อปุญญังปวัตติเจริญด้วยบุญทุกเมื่อ ธรรมัฏฐาศีลสัมปันนาเยชนาสกคามิโน คนเช่นนั้นแหละชื่อว่าเป็นผู้ตั้งมั่นในศีลเป็นอยู่ในธรรมไปสวรรค์แน่นอน คนภาคอีสานก็เลย พูดออกมาง่ายๆขี้เกียจพูดภาษาบาลีให้มันจำง่ายขุดน้ำบ่อกอศาลาย่อขาผู้เฒ่าปลูกต้นไม้สนหมบังเงาลูกเอ้ยหลานเอ้ยได้บุญคู่เมื่อคู่คืนเด้อ ทุกวันไม่ได้ยินเลย จนนายหลวงออกมาประกาศมาชวนปลูก แล้วก็ยังปลูกเพราะได้ถ่ายรูป เพิ่นอยากได้บุญเนี่ยเพราะได้ถ่ายรูป จะปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเหมือนกับจะปลูกตึก ตั้งกล้องวิดีโอดีโอถ่ายปลูกแล้วก็ตาย ขออภัยผู้ความจริงหน่อยที่อาตมาพาพระเณรปลูกเยอะๆข้างหน้า พวกเจ้าพวกนายที่นี่ก็ได้ประโยชน์ เราก็ไม่ว่าอะไร พอเราปลูกดีๆเรารดน้ำเราอะไรมางามวันดีคืนดีเอาป้ายมาปักปั๊บ <laughs> ประกาศปลูกเทิดพระเกียรติ เยาวชนเกษตรเกษตรอำเภอ พากันมาปลูกเทิดพระเกียรติในหลวง บางทีก็ เทิดพระเกียรติสมเด็จย่าไม่รู้ละ ในวันนักษัตริย์ฤกษ์ในวันอภิลักขิตสมัยเขาเอาป้ายมาติดโลด ถ่ายรูป เห็นมันงามนักก็ส่งประกวดชนะเลิศ จังหวัดสกลนคร เลิศนะเนี่ย พระปลูกแต่ไม่ใช่พระไม่ไม่รู้เรื่องเลย ก็มาปลูก พวก ทางการบ้านเมือง เอาไปประกวดแล้วได้ที่หนึ่งสกลนคร ประกวดต่ออีกที่หนึ่งภาคอีสาน ประกวดต่ออีกที่นี่ ที่หนึ่งประเทศไทยเยาวชนปลูกป่า ประเภทเยาวชนปลูกป่าได้ที่หนึ่งประเทศไทยได้โลก ก็ดีกว่าเขามาถอนมันทิ้งเขาไปปักป้ายเอาเฉยๆนี่เดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักทำบุญที่จะได้บุญตลอดกาลปลูกจริงๆจะต้องไปประกวดใครทำไม อาตมาพาพระเณรปลูกพี่น้องชาวบ้านกุดจานโนนสะอาดบ้าน ประชาสามัคคีมาช่วยปลูกเดี๋ยวนี้เพาะไว้ตรงนู้นเห็นไหมหมดเป็นแสนแสนต้น เพื่อจะปลูกเองได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนแต่สิ่งเหล่านี้เราไม่ค่อยสอนกันเลยในวัด เดี๋ยวนี้ลองไปถามสิ ถ้าโยมไปถามว่า ดิฉันแก่แล้วผมแก่แล้วจะทำบุญอย่างไรจึงจะได้บุญรวบรัดประหยัดตรงที่สุด ลองไปถามพระสิ พระอาจจะถามคืนว่ามีมีงบเท่าไหร่โยมเพิ่นจะว่าจังซั่นเด้ ถ้าเท่านั้นนี่ก็สร้างโบสถ์สิโยม ความจริงโบสถ์นี่ไม่จำเป็นอะไรเลย โบสถ์มาจากคำว่าอุโปสถาคารโรงอุโบสถ ลงที่ไหนก็ได้ ห้าแห่งพระพุทธเจ้าอนุญาต วิหารังวาปาสาทังวาอัตโยคังวาหัมมิยังวานันหัมมิยัง ที่โยมพากันนั่ง หัมมิยังแปลว่าเรือนโล้นไม่มีหลังคา ขอให้มันไม่เปื้อนแค่นั้นก็เป็นโบสถ์ได้แล้วนะ อัตโยคังวา ผูกครึ่งหนึ่งเรียกว่าเพลิงหมาหอน ได้แล้วจะต้องไปทำอะไรนั่งหนาที่ไม่มีเลยจริงๆ ก็ยังสามารถทำเป็น สัตตพันตระสีมาสีมาในป่าชั่วเจ็ดอภันดรไม่มีบ้านมีเรือนคนอย่างนี้ไม่มีบ้านเรือนคนเนี่ยเป็นสีมาไม่ต้องผูกเลย บวชนาคก็ได้ เราก็ลืมกันหมด ไม่ต้องเสียเงินสักบาท พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสีมาในป่าเนี่ยไม่ไม่ต้องผูกไม่ต้องขอ อาคามเกเจภิกขเวสมันตาสัตตพันตระสีมาอะยังตัสสมานะสังวาสาเอกุโปสถา ในป่าโดยรอบไม่มีบ้านเรือนคนเจ็ดอภันดรโดยรอบตรงนั้นแหละ เป็นสัตตพันตระสีมา คำว่าสัตตพันตระคือเจ็ดอภันดรอภันดรนั้นเป็นเป็นมาตราวัด ที่ดิน พอภาษาลาวามาตราแทก แทกที่ดินของคนอินเดีย โบราณ อภันดรหนึ่งมีอยู่เจ็ดวา เจ็ดอภันดรเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าวาไปนี้ไม่มีเรือนคนมีแต่ป่าไปนี้สี่สิบเก้านี่สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าไม่มีบ้านมีเรือนคน ตรงนั้นเอาเป็น สีมาได้แล้วเป็นโบสถ์เป็นอะไรได้หมด เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาเนี่ยสอนแต่สิ่งที่จะมีประโยชน์เอามากๆท่านจึงบอกให้ไปปลูกป่านู่นนะไปปลูกอารามนะไปอนุรักษ์คุ้มครองต้นน้ำนู่นนะจะมีประโยชน์ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน เราก็พากันลืม
เพราะเหตุนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการ ในความภาคเพียรพยายามสรรสร้างสัมภารธรรม แต่ละท่านแต่ละคนด้วยความอดด้วยความทนด้วยความ เสียสละเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดไปอย่างนี้เพื่อความเต็มเปี่ยมแห่งอริยญาณธรรมถ้ามันจะตายอีกเกิดอีกสักแสนชาติ ก็ขอจงอธิษฐานบารมีตั้งใจไว้อย่างนี้ขอให้ได้พบยอดกัลยาณมิตรขอให้ได้พบ บุคคลที่เป็นยอดที่รัก ที่ไม่มีปัญหานำกันไปสู่ยอดกัลยาณมิตรกัลยา